สวัสดีครับทุกท่านครับผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พิกัดนะครับอยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลสัตว์ศรีสะเกษนะครับอยู่แถวๆกับ สถานีรถไฟศรีสะเกษเลยนะครับมาไม่ถูกก็ถามหาโรงพยาบาลสัตว์นะครับตามป้ายนี้ครับ เอาเดี๋ยวจะลองไปชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะสวัสดีครับพ่อค้า เอาเส้นหมี่น้ำพิเศษนะครับ อ่าถ้าเป็นเส้นหมี่น้ำธรรมดานี้ชามละเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบถ้าพิเศษเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ถ้าพิเศษห้าสิบบาทมีวันหยุดไหมครับที่ร้าน
มีทุกวันอาทิตย์ครับผม
อ๋อหยุดทุกวันอาทิตย์นอกนั้นก็คือเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มเนาะอ่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชมข้อมูล
เป็นหมี่นะครับผม
เส้นหมี่ขาวพิเศษครับนี่คุณผู้ชมลูกชิ้นปลาน่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับซึ่งบรรยากาศ น่านั่งทีเดียว มาแล้วครับนี่ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มที่แสนอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับ หน้าตาก็น่าทานทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมให้คุณผู้ชม รับชมไปพร้อมๆกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนกันนะครับอันดับแรกก็ลองน้ำซุปก่อน น้ำซุป ได้เลยครับทีนี้มาลองลูกชิ้นปลานะครับ เป็นลูกชิ้นปลาแท้ๆนะครับของเฮียอ้วน อืม อืม มาลองเส้นหมี่น้ำกันครับ อืม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนเนี่ยเขามี อ่าเขาเรียกอะไรครับหมูยอนะครับมีหมูยอด้วยนะครับเนี่ย อ่ะมาลองชิมกัน อืมอืม นอกจากหมูยอแล้วก็ ใส่ตับมาด้วยนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับใส่ตับมาผมชอบมาก อืม อืมสรุปว่า รสเด็ดจริงๆครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเฮียอ้วนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่ะผมต้องขอตัวทานแบบอร่อยอร่อยตั้งใจทานก่อนนะครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ